พี่ฝากไว้เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการจัดการ รายวิชาต่างๆนะน้องก็คือน้องสอบเนี่ยมันมีทั้งหมด5วิชาใช่ไหมน้องถ้าน้องรู้ว่าอ่ะน้องอ่อนคณิตน้องเพิ่มคณิตถูกไหมครับแต่ว่าน้อง ทิ้งทุกอย่างเลยไปเพิ่มคณิตอย่างเดียวแต่น้องอย่าลืมนะครับว่าการที่จะสอบติดเนี่ยมันไม่ใช่ใช้แค่วิชาคณิตวิชาเดียวนะน้องมันยังมีฟิสิกส์เคมีชีวะไทยสังคมน้องๆเนี่ยต้องพยายามทำให้ทุกอย่างเนี่ยแบบมัน balance เท่ากันนะอย่างพี่เนี่ยมีขออนุญาตเอาประสบการณ์ของเพื่อนนะครับมาแชร์ก็คือเพื่อนพี่เนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยเก่งคณิต เขาเนี่ยใช้เวลาทุกเวลาเลยครับทำคณิตอย่างเดียวทำแต่คณิตจนเขาลืมว่ามันยังมีภาษาไทยสังคมและอังกฤษนะน้อง จึงทำให้3วิชาเนี้ยไม่สามารถดึงเขาให้สอบติดได้แต่เขาเนี่ยทำได้เพียงแค่คณิตนะน้องเพราะว่าการสอบติดเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับวิชาคณิตวิชาเดียวนะน้องคณิตเนี่ยมันก็มีเพียงแค่40ข้อแต่อย่าลืมว่าอีกประมาณ100กว่าข้อที่เหลือเนี่ยมันยังมีไทยสังคมอังกฤษฟิสิกส์อะไรอื่นๆน้องเนี่ยต้องพยายามทำทุกอย่างให้มันเท่ากันสมมติน้องไม่เก่งคณิตจริงๆน้องอาจจะ แบ่งให้วิชาอื่นเนี่ยมีความสำคัญเนี่ยเท่ากันแต่ว่าคณิตเนี่ยน้องให้เวลากับมันเนี่ยมากหน่อยน้องอาจจะอ่านคณิตสัก2ชั่วโมงอ่านไทยชั่วโมงนึงอังกฤษชั่วโมงนึงอย่างอื่นชั่วโมงนึงแต่ไม่ใช่ว่าน้องๆเนี่ยอ่านคณิตทีเดียวรวด5ชั่วโมงเลยมันจะทำให้น้องเนี่ยลืมสิ่งต่างๆที่น้องยังมีอยู่ก็คือ พยายามอย่าหาในสิ่งที่ขาดจนลืมในสิ่งที่มีนะน้อง
พ่อแม่หวังพึ่งพาเจ้า พ่อแม่หวังพึ่งพาเจ้า หูเล่าหวังเจ้าสร้างชื่อ หูเล่าหวังเจ้าสร้างชื่อ ชาติหวังกำลังฝีมือ ชาติหวังกำลังฝีมือ เจ้าคือความหวังทั้งมวล เจ้าคือความหวังทั้งมวล